ค่ะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่หมอตาลนี่ก็กลับมาอีกแล้ว กับการเปิดไพ่ยิปซีนะคะ พยากรณ์ดวงชะตาในครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์นะคะ และลัคนาราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนอื่นเนาะก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายเนี่ย ใครนะคะที่รู้ทั้งราศีเกิดและลัคนาราศีเกิดของตัวเองเนี่ยตาลก็อยากให้เน้นดูที่ลัคนาราศีเป็นหลักนะคะ เพราะว่าลัคนาราศีเนี่ย จะมีผลต่อดวงชะตาของเราประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนราศีเนี่ยจะมีผลต่อดวงชะตาของเราประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใครเนี่ยที่ไม่รู้ลัคนาเกิดของตัวเองแล้วอยากรู้นะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แจ้งวันเดือนปีเกิดพร้อมเวลาเกิด เวลาเกิดสำคัญนะคะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะก็จะเข้าไปตอบให้คุณว่าเออคุณเกิดในลัคนาราศีอะไรนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง ภาพรวมดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์เนี่ย ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม พร้อมคอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่หมอหน่อยนะคะอ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวมทั้งในเรื่องของการงาน การเงินรวมถึงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด เนี่ยว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง กับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์นะคะ อ่ะใบแรกขึ้นมา โอ้โห ไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่เศรษฐีขึ้นมา อุ้ยไม่ได้เห็นไพ่ใบเนี้ยขึ้นกับลัคนาราศีอะไรมานานแล้วนะ สิบเหรียญไพ่ของการเป็นเศรษฐีนะคะ ไพ่อัศวินถ้วย หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ ไพ่ถ้วยติดกันสองใบละ แสดงว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณรอดชีวิตละ ไพ่ถ้วยขึ้นมา มันแสดงถึงความสุขกายสบายใจในชีวิตตลอดครึ่งปีหลังนี้เลยนะคะ สองเหรียญ ไพ่เหรียญขึ้น อุ้ยหนึ่งเหรียญ ไพ่เหรียญขึ้นติดกันสามใบ The Hierophant นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า The Empress King of Wands นะคะ แล้วไพ่แปดถ้วยขึ้นมานะคะ ต้องบอกอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ตัวนี้ Oracle นะคะ ขยายเพิ่ม ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ ใบนี้ขึ้นมา เอ่อ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าภาพรวมของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย พลังงานของการขึ้นสิบเหรียญมาเป็นใบแรกเนี่ย แสดงว่าชาวสิงห์นะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ย คุณจะมีโชคในเรื่องของการเงิน การเงินอย่างมากนะคะ เป็นพลังงานของการมีโชค มีลาภในเรื่องของการเงิน ตาลมองเห็นว่าชาวสิงห์ตอนนี้คุณกำลังคิดในเรื่องของการลงทุนอยู่ คิดในเรื่องของการวางรากฐานตัวเองนะคะ ในการลงทุนในเรื่องของงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งชาวราศีสิงห์เองเนี่ยนิสัยคุณคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนอยู่แล้วแหละ เป็นคนที่ชอบคิดการใหญ่เหมือนกับพญาราชสีห์เนี่ยชอบทำอะไรใหญ่ๆ คิดไวทำไว เป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยชาวสิงห์เองคุณก็เป็นคนที่จิตใจดีนะ ชอบให้คำปรึกษาคนอื่น ชอบให้คำแนะนำนะคะ ชอบแบบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น เป็นคนที่จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานมากเลยนะ อันนี้คือนิสัยส่วนตัวของชาวราศีสิงห์อ่านะคะ แต่ทีนี้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มันมีเกณฑ์ของการลงทุนก็จริง แต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนที่มัน ขยายใหญ่จนเกินไปที่มันต้องใช้เงินลงทุนที่มันมากจนเกินไปเนี่ย อันเนี้ยคุณจะต้องพยายามอย่าใจร้อน พยายามคิดวิเคราะห์ถึงธุรกิจตรงนี้ดูนะว่ามันสามารถจะไปรอดต่อในอนาคตได้ไหมนะคะ เพราะตอนนี้คุณคิดใหญ่ทำใหญ่มากๆ เงินเข้ามาเยอะแต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานใหม่ มันเป็นงานที่ตำแหน่งงานดีกว่างานเดิมนะคะ ส่วนหลายๆคนอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะชาวสิงห์เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งงานที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยอะค่ะ สิ่งดีๆที่ตาลมองเห็นจากไพ่ขึ้นมานะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะได้รับการส่งเสริม ได้รับคำแนะนำได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นอย่างดีมากๆชาวสิงห์ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะให้คำแนะนำนะคะ การงานทุกอย่างมันจะปลดล็อกมากๆ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะได้เจอกุนซือใหม่ๆ ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเข้ามาเป็นกุนซือ ในเรื่องของการงานรวมถึงคนที่ทำธุรกิจด้วยนะคะ ปัญหาอะไรที่มันช่วงครึ่งปีแรกมันแบบติดติดขัดขัดไปหมดปัญหาเยอะแยะสารตะไปหมดเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย เพราะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงด้วย เข้ามาแบบดูแลในทุกมิติเลยเหมือนเข้ามาเป็นกุนซือเป็น partner เป็นหุ้นส่วนของคุณเลยนะคะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังชาวสิงห์หลายๆคนมีเกณฑ์ของการขยายธุรกิจ อาจจะทำธุรกิจเดิมอยู่แหละแต่ว่ามันมีการขยายธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาหรือหลายๆคนอาจจะมีช่องทางในการขายธุรกิจเก่าด้วยก็ได้เพราะตาลมองเห็นเม็ดเงินก้อนใหญ่จากการขายสินทรัพย์ขึ้นมา ซึ่งตาลมองว่าชาวสิงห์หลายๆคนมีเกณฑ์ของการขายอสังหาริมทรัพย์นะ ทั้งจากเป็นสินทรัพย์ของคุณเองหรือแม้แต่สินทรัพย์ของคนในครอบครัวเนาะขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินอะไรที่มันเป็นอสังหาใหญ่ๆเนาะ มีเกณฑ์ของการได้เงินก้อนมีโชคมีลาภในเรื่องการเงินเข้ามาแบบชนิดที่ว่าส่วนทางเศรษฐกิจไปเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะการงานขยายตัวดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าต้องระมัดระวังในสิ่งที่ตาลบอกก็คือ ให้ศึกษาธุรกิจนี้ให้มันถี่ถ้วนนะคะอย่าไป ขยายใหญ่หรือว่าใช้เงินลงทุนอะไรที่มันเยอะมากจนเกินไป เพราะพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่ตาลมองเห็นตาลมองว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์หลายๆคนเนี่ยมีการไปติดต่อธนาคาร มีการไปเจรจาต่อรองขอกู้เงิน ขอสินเชื่อนะคะกับธนาคารอยู่เนาะเพื่อที่จะนำเงินก้อนเนี่ยมาทำธุรกิจหรือว่าสร้างโปรเจกต์ธุรกิจใหม่ๆอะไรของคุณเนี่ยแหละ มันมีการติดต่อธนาคารเข้ามานะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูว่าดอกเบี้ยที่ต้องเสียในอนาคตกับ สิ่งที่จะได้รับในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าเนาะ แต่ตาลแนะนำว่าให้คุณลองขยายตัว ทำธุรกิจอะไรที่มันแบบระดับกลางๆดีกว่าไม่ต้องใหญ่โตมากจนเกินไปเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งตาลมองว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละ กรกฎาที่จะถึงตรงเนี้ยชาวราศีสิงห์หลายๆคนเริ่มต้นแล้วอ่ะ เหมือนก่อนหน้านั้นคุณมีการวางโปรเจกต์มีไอเดียอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจเข้ามาเนาะ แล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้น ส่วนชาวราศีสิงห์คนไหนนะคะที่ตกงานอยู่ ก็มีเกณฑ์ของการได้งานทำแบบปุบปับฉับพลันในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เลยนะคะ เนี่ย มันมีเกณฑ์ของการลงทุนด้วย แล้วก็การได้งานใหม่ๆด้วย และชาวสิงห์นะ บางคน ตาลคิดว่าน่าจะสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ นอกจากการขายสินทรัพย์ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งชาวสิงห์นะ มีเกณฑ์ของการซื้อบ้าน หลายๆคนมีเกณฑ์ของการซื้อบ้านนะคะ ซื้อคอนโด ซื้อที่อยู่อาศัยด้วยนะ มีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้าน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่เนาะ เพื่อแบบเออทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมันมีความสุขขึ้น การขยายตัว อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเนาะ เพราะเหมือนกับคุณมองหาบ้านหลังใหม่ๆอยู่ หลายๆคนอาจจะมี เกณฑ์การซื้อพวกบ้านมือสองด้วยก็ได้นะ บ้านมือสอง คอนโดมือสอง ทาวน์เฮาส์มือสอง เอามา renovate อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคาก็อาจจะไม่ได้แบบ สูงมากเหมือนกับบ้านมือหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นมือสองเอามา renovate เนาะ มีเกณฑ์ของการขายสินทรัพย์ด้วย แล้วก็ซื้อสินทรัพย์ใหม่ด้วย มีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะ เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมา progressive เนี่ย มันมีการเติบโตในทุกมิติเลย การขยายตัวในเรื่องของการงาน การขยายตัวในเรื่องของธุรกิจ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนที่ทำมาค้าขายนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ย คุณจะมีกำไรเยอะมากๆเนาะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขยายธุรกิจออกไปในวงกว้างนะคะ แล้วตาลยังมองเห็นถึงในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ ชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่ชอบลงทุนอยู่แล้ว บางคนอาจจะซื้อหุ้น ไพ่ใบนี้อาจจะลงทุนในเรื่องของหุ้นนะคะ ลงทุนในเรื่องของการเทรดอะไรต่างๆ เทรดทองหรือเทรดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย แต่ทีเนี้ยชาวสิงห์คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ จะเทรดอะไรอ่ะต้องเช็คดีๆเนาะ ต้องมีการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้ในทางด้านนี้ด้วยนะคะ อย่าเทรดอะไรที่แบบซีซัวหรือประเภทแบบเล่นแชร์ Forex ที ดี อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีเกณฑ์ของการเสียเงินก้อนใหญ่ด้วย มันไม่ใช่แค่การมีเงินเข้ามาอย่างเดียวนะ แต่การ อ่าเสียเงินก้อนใหญ่ในเรื่องของการลงทุนอะไรที่มันดูแบบ ผิดปกติหรือมันดูแบบ กำไรเยอะดอกเบี้ยเยอะดอกเบี้ยสูงเกินไปต้องระมัดระวังนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปขยายดูกันต่อในเรื่องของการงาน เอาให้แบบเจาะลึกเลยเอ๊ะแต่ตาลมองว่าก่อนที่จะเข้าการงานนะชาวสิงห์ตาลมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยหลายๆคนมีเกณฑ์ของการอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคือเหมือนกับว่าคุณเริ่มแบบเบื่อสิ่งเก่าๆในชีวิตแล้วถ้าแบบสมมุติว่าคุณได้ออกจากสิ่งเก่าๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยไอ้ช่วงแก็บช่องว่างตรงเนี้ยระหว่างการเปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปสิ่งใหม่ตาลมองว่าคุณอยากจะใช้เวลากับการปฏิปฏิบัติธรรมด้วยนะ การออกบวชผู้ชายหลายๆคนคิดถึงเรื่องการออกบวชเลยอะการละทางโลกในสักระยะเวลาหนึ่งหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปปฏิบัติกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระเยอะขึ้นนะคะหลายๆคนอาจจะชอบสวดมนต์เนาะชอบอยู่กับตัวเองเข้าทางศาสนาเพิ่มมากขึ้นการบวชบวชชีบวชพระการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวของชาวราศีสิงห์เลยตอนเนี้ยอยากจะละทางโลกมากๆอยากจะแบบเชนตัวเองอ่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่คนใหม่อยากจะมีจิตใจที่มันสงบเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะก่อนหน้านั้นช่วงต้นปีเนี่ยชีวิตของชาวสิงห์นี่แบบอุตลุดมากๆมีแต่ปัญหาเข้ามาสารดะไปหมดทั้งในเรื่องงานในเรื่องของการเงินภาระหนี้สินน่ะถึงเวลาที่คุณจะต้องเข้าหาศาสนาแล้วในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปขยายไพ่ดูกันต่อในเรื่องของการงานแบบให้เจาะลึกไปเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปขยายดูในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีสิงห์ หนึ่งดาบ ชัยชนะของคุณกำลังจะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ใครที่ช่วงต้นปีแรกครึ่งปีแรกเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการบุกตะลุยในเรื่องของการทำงานมีเกณฑ์ของการแบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างมีเกณฑ์ของการสร้างสิ่งใหม่ๆในเรื่องงานขึ้นมาเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะได้รับชัยชนะในเรื่องของการงานแล้วมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่มันเหมาะสมสำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะนี่ไงมันมีเกณฑ์ของการลงทุนด้วยชาวสิงห์หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปลงทุนที่ต่างจังหวัด อาจจะเป็นการไปลงทุนอะไรเล็กๆที่บ้านเกิดของคุณหรือว่าจังหวัดอื่นก็ได้เนาะไม่ใช่ที่ที่คุณอยู่หรือทำงานอยู่ณปัจจุบันเนี้ยนี่ไงไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมาติดกันสองใบแล้วนะคะ มีเกณฑ์ของการได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะไม่ใช่ปีที่คุณไม่ใช่ครึ่งปีที่คุณจะมายืนกระต่ายขาเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะหลังจากนี้คุณจะได้กุนซือใหม่ๆจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วย ในเรื่องของการทำงานเข้ามาช่วยในเรื่องของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำงานนั้นเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆอบอุ่นมีความรู้ความสามารถนะคะ นิสัยคล้ายๆชาวราศีสิงห์ชอบทำบุญด้วยนะคนคนนี้ตาลมองว่าคุณอาจจะไปเจอคนคนนี้ตอนที่คุณทำบุญก็ได้นะ หรืออาจจะมีการแบบเออคุยกันในเรื่องของสายบุญคุยไปคุยมาเอ้าถูกชะตากันซะงั้นเป็นสายบุญเหมือนกันชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบแบบบริจาคทานเหมือนกันจะเป็นลักษณะเนี้ยเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับชาวราศีสิงห์เลยนะคะเข้ามาช่วยเหลือและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆในเรื่องของการทำงานนะคะเนี่ย ต่อไปนะคะสี่ดาบ อัศวินเหรียญนะคะและแปดไม้เท้าเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ของการใช้เงินลงทุนจริงๆนะเป็นเงินก้อนที่แบบคุณเอามาแบบ ขยายตัวในช่องทางการทำงานต่างๆอาจจะเป็นเงินเก็บของคุณด้วยก็ได้นะคะเนี่ย การงานคือพุ่งแรงมากทำงานหลายอย่างมากกว่าหนึ่งอย่างชาวสิงห์คนไหนนะคะที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ของการได้ทำงานเสริมงานที่สองงานที่สามเข้ามาคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่มีเกณฑ์ของการขยับขยายธุรกิจหรืออาจจะเชนธุรกิจเก่าไปสู่ธุรกิจใหม่เนาะมีการติดต่อลูกค้าติดต่อประสานงานกับคนหมู่มากค่อนข้างเยอะแต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ อย่าหักโหมในเรื่องของการทำงานจนเกินไปเนาะเพราะไม่อย่างนั้นนะอาจจะเจ็บป่วยและมีปัญหาสุขภาพทำให้มันติดขัดในเรื่องของการงานเข้ามาได้ ถามว่าในครึ่งปีหลังเนี้ยชาวสิงห์เนี่ยคุณควรที่จะระมัดระวัง ในเรื่องสุขภาพตรงไหนบ้างนะคะอันดับแรกเนี่ยให้คุณระมัดระวังในเรื่องของเหน็บชาในเรื่องของขาช่วงตั้งแต่สะโพกลงไปอะค่ะช่วงขาระวังมีปัญหาเส้นเอ็นเดินไม่สะดวกนะคะหรือแม้แต่การสะดุดหกล้มอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงโรคที่เกี่ยวกับบ้านหมุนเวียนหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยรวมและโรคที่เกี่ยวข้องกับสายตา ต้องระมัดระวังสายตาบ้านหมุนไมเกรนโรคที่เกี่ยวกับขานะคะเส้นเอ็นบริเวณขาตั้งแต่เอวลงไปอันนี้ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยตรงบริเวณนี้นะคะต้องรักษาสุขภาพ check up นิดนึงนะพยายามอย่าเดินเหินเร็วนะคะชาวราศีสิงห์อ่าในเรื่องการงานจบลงไปแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ในเรื่องการเงินกันต่ออ่าอีกอย่างหนึ่งที่ตาลลืมบอกนะคะชาวราศีสิงห์คนไหนเนี่ยที่คุณเป็นสายมูเนาะชอบแบบว่าเข้าวัดทำบุญชอบมูกับองค์เทพอะไรอย่างเงี้ย ในครึ่งปีหลังให้ไปขอพรองค์พระพิฆเนศนิดนึงนะเพราะว่าไพ่ขององค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมานะคะแบบเด่นชัดเลยอีกองค์นึงเนี่ยก็คือองค์พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีนะคะพระแม่อุมาเทพผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะลองไปขอพรดูเนาะมีพระแม่ลักษมีมีองค์พระพิฆเนศนะคะที่ขึ้นมาอย่างโดดเด่นมากๆเนาะ อ่ะในเรื่องของการเงิน ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The World โอ้โห ชาวสิงห์นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ ในเรื่องการเงินของคุณอ่ะไพ่มันขึ้นมาสิบเหรียญ มันโดดเด่นในเรื่องเงินอยู่แล้ว มันมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ซึ่งมาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลย ไอ้เงินสิบเหรียญอันเนี้ยที่มันขึ้นมาเนี่ย มันมาจากที่คุณเนี่ยขยันทำงานนะคะอ่ามันมาจากการที่คุณทำงานหลายๆทาง มีงานหลายช่องทาง มันก็นำมาซึ่งการเงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ของการขายทรัพย์สินนะคะ อย่างที่ตาลบอกเอาไปแล้วเนาะ มีเกณฑ์ของการขายทรัพย์สินด้วย แล้วก็ซื้อทรัพย์สินมาด้วย แต่ทีเนี้ยต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้เงิน เพราะว่าเงินเข้ามาเยอะ แต่ชาวสิงห์ในครึ่งปีหลังเนี่ย คุณก็หมุนเงินเยอะเช่นเดียวกัน คนที่ทำธุรกิจเนี่ย ระมัดระวังการกู้ยืมธนาคารอย่ายืมให้มันเยอะจนเกินไปเนาะ เพราะว่าการเงินเนี่ยมันหมุนเงิน เข้าๆออกๆค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนาะ อ่ะใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The World นะคะ ราชินีถ้วย The Lover ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกนะว่าการเงินของชาวราศีสิงห์แทบไม่ต้องมีความกังวลอะไรมากมายเลย อาจจะแค่กังวลในเรื่องของหนี้สินเก่าๆนะคะ แต่ว่าไพ่ The World ขึ้นมากับ The Lover ขึ้นมาเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังชาวสิงห์มีเกณฑ์ของการปลดหนี้ได้นะ ใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่เนาะ อีรุงตุงนางไปหมดมีเกณฑ์ของการปลดหนี้ได้นะคะ มีเกณฑ์ของการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ในเรื่องของการปลดหนี้ ในเรื่องของการหาช่องทาง ในเรื่องของการงานอะไรใหม่ๆให้คุณ มีเกณฑ์ของการได้ปลดหนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ถือว่าโชคดีมากๆ และขอแสดงความยินดีเนาะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ขาย ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ย ในครึ่งปีหลังเนี่ย ลูกค้าจะเข้าเยอะมากๆนะคะ โอ้โห โดยเฉพาะในช่วงปลายปีเนี่ย ยิ่งเข้าเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ลูกค้ามาจากไหนไม่รู้ ลูกค้าเข้าเยอะมากๆนะคะ มีความอบอุ่นในครอบครัวมากๆ ทุกอย่างมันแฮปปี้ไปหมดเลยอ่ะ จากที่ตอนแรกคุณอยู่ในกรอบเนี่ย หลังจากนี้นะคะ ในเรื่องการเงินชาวสิงห์คุณจะปลดล็อกได้ละในเรื่องของการเงิน ต่อไปนะคะ โอ้โห ไพ่ The Sun ขึ้นมา The Sun สี่ไม้เท้า The Moon นะคะ ต่อให้คุณจะมีเงินเยอะขนาดไหน การงานขยายตัวเติบโตก้าวหน้าขนาดไหน แต่คุณก็ยังมีความกังวลใจลึกๆอยู่ อยู่หลายอย่างเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาเก่าๆที่มันค้างค้างเอาไว้ เป็นปัญหาที่คุณอาจจะยังแก้ไขไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันยังมีชนัก เขาเรียกว่าอะไรนะ ชนักติดหลังอยู่ที่มันยังคุณยังแก้ไขปัญหาไม่สำเร็จ และให้ระมัดระวังในเรื่องของลูกน้องนะคะ ลูกน้องในแผนกของคุณ ลูกน้องในที่ทำงาน หรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ให้ระมัดระวังลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดในเรื่องของการเงิน แล้วมันโดนลูกค้าคอมเพลนมา หรือว่าเงินมันได้แบบ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีสิงห์คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบัญชีให้มากๆนะ แต่การเงินมันมีความมั่นคงมากๆ มันหาได้เยอะ แต่ให้ระมัดระวังลูกน้องจะนำปัญหามาให้ในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องเคลียร์สต็อกดีๆ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีเรื่องของเงินหาย แล้วมันเป็นเงินที่มันหายก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเข้าไปจัดสรร เข้าไปจัดการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไว้ใจลูกน้องให้มากเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหาเครียดในเรื่องของการเงินกลับเข้ามาได้อีกนะ สำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะทีนี้นะในเรื่องของการเงินก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่างที่ตาลบอกว่าใครที่คิดอยากจะลงทุนอะไรก็พยายามอย่าลงทุนให้มันก้อนใหญ่มากๆนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่ามัน อ่า มันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะในปี สองห้าหกเก้า นะคะ อ่ะทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของความรักคนโสดและคนมีคู่เนี่ย สำหรับชาวราศีสิงห์คนไหนนะที่ตอนนี้กำลังคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปทำธุรกิจแบบไหน หรือว่าตอนนี้อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ตกงานอยู่ ไม่รู้ว่าจะไปทำงานหรือธุรกิจประเภทไหนหรือไปสมัครงานไหนดีนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยภาพรวมดวงชะตาในครึ่งปีหลังเนี่ย งานที่คุณสามารถทำได้ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านมือสอง ขายบ้าน ขายคอนโด ขายทาวน์เฮาส์ ขายสินทรัพย์มือสองก็ได้มือหนึ่งก็ได้นะคะ ธุรกิจอสังหาเนี่ยเหมาะสำหรับชาวราศีสิงห์มากๆ รวมถึงของกินทุกชนิด ใครที่ตกงานอยู่ลองไปสมัครงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้นะ เป็นเซลล์ขายบ้าน เซลล์ขายอะไรพวกเนี้ย เซลล์ขายที่ดิน ลองเป็นนายหน้าดูอาชีพนายหน้าเนาะ ก็เหมาะกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์มากๆ อีกอาชีพหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะ คือขายของกินทุกชนิดเลย ของกินอะไรบ้างล่ะ ร้านอาหาร แต่ว่าไม่ต้องเป็นร้านอาหารใหญ่ๆนะ เป็นร้านอาหารขนาดกลางขนาดเล็ก ที่มันดูไม่หรูหราจนเกินไปเนี่ย คนสามารถเข้ามากินได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ ร้านกาแฟ ร้านชาบู ร้านไอศครีม อะไรอย่างเงี้ย ของกินทุกชนิดเลยที่สามารถ ขายได้หมดสำหรับชาวราศีสิงห์ ไม่มีของกินตัวไหนที่คุณขายไม่ได้นะคะ ธุรกิจร้านอาหาร พนักงานร้านอาหารก็สามารถทำได้หรือแม้แต่แบบพนักงานร้านอาหารในโรงแรมหรูๆอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และอีกอาชีพหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ นายหน้าขายประกัน เป็นประกันสุขภาพ ประกันออมเงินอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสามารถทำได้รวมถึงงานธนาคารด้วย เป็นพนักงานธนาคารก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกัน และเหมาะสมกับดวงชะตาในครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์ทั้งหมดนะคะ อ่ะวันนี้นะในเรื่องการงานการเงินก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องความรัก เราจะไปเริ่มต้นที่คนโสดนะคะ ชาวราศีสิงห์ ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะหลุดพ้นจากความโสดไหมนะ วันนี้จะใช้ไพ่แบบสำหรับความรักโดยเฉพาะเลยนะ เป็นไพ่ที่แบบมีความโรแมนติก และเป็นไพ่ที่แบบมีโมเมนต์อะไรดีๆในเรื่องความรักเยอะมาก ใบแรกนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ หกถ้วย อ่ะหกดาบ ขอประทานอภัยค่ะสองดาบ และไพ่ The Empress ชาวราศีสิงห์คนโสดทำไมตาลมองว่าคุณหันหลังให้กับความรักแล้วอะ คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย เสียความรู้สึก เสียสุขภาพจิตนะคะ เสียใจอกหักกับเรื่องของความรักมาอย่างเยอะมาก ประสบการณ์ความรักของคนโสดไม่ดีเลยอะแต่คุณก็ยังมองหานะ ไม่ได้ทอดทิ้งว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะต้องโสดไปตลอดไม่ใช่นะ ใจลึกๆเองเนี่ย คุณก็หวังถึงการมีครอบครัวนะสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสด หวังถึงการเป็นแม่คน หวังถึงการตั้งท้อง การมีชีวิตครอบครัว การมีคู่ที่ดี การมีความสุขได้มีลูกมีเต้าอ่ะ แต่คุณกลัว เออ เพราะว่าก่อนหน้านั้นตาลมองว่าความสัมพันธ์ของคุณมันแตกร้าวอ่ะ มันร้าวฉานมากๆ มันแค่ดีตอนต้นแต่มันเสียตอนปลายไปหมด ไม่เคยสมหวังในความรักเลยนะ ตอนนี้ชาวราศีสิงห์เองคุณแทบไม่ได้มองในเรื่องความรักเลยสำหรับคนโสด ไม่ได้โหยหาเลยนะคะ แต่ว่าในครึ่งปีหลังเนี้ยจะมีใครเข้ามาไหม สำหรับคนโสด ห้าเหรียญ The Moon และสิบไม้เท้า ตาลมองว่าตอนนี้ต่อให้มีใครเข้ามาสำหรับคนโสดเนี่ย ในปี สองห้าหกแปด เนี่ยก็ยังไม่ใช่ตัวจริงสำหรับคุณ มันยังไม่ใช่คู่ที่ perfect สำหรับคุณนะคะ ถ้าสมมุติว่าชาวสิงห์มีใครเข้ามาในตอนนี้นะ ให้วิเคราะห์ไว้ก่อนเลยว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่โอเคสำหรับคุณ ตาลมองว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินทองด้วยนะ ในเรื่องของภาระหนี้สินที่มันติดพันเอาไว้อะเออ ตัวคุณเองก็เป็นคนทำงานหนักคิดเยอะในเรื่องของการทำงาน ซึ่งตาลมองว่าครึ่งปีหลังยังไม่ใช่โอกาสดีๆที่จะมีคนดีเข้ามานะ อยากให้คุณโสดต่อไปดีกว่า เนี่ยมันจะมีผู้ชายคนนึงเข้ามาในชีวิตคุณแหละ เป็นไพ่ King of Cups นะคะ เป็นผู้ชายใจดี ดูเป็นพ่อพระอ่ะ เออ ดูเป็นคนที่แบบพูดจาดี น่าเชื่อถือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แก่กว่าคุณตั้งแต่ห้าปีอัพขึ้นไปอ่ะ ดูมีอายุหน่อย เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เออ เนี่ยมันเหมือนเป็นโชคชะตา เป็นโชควาสนา ที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันโดยบังเอิญนะ อาจจะเจอกันจากการไปท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัดแล้วมันเจอกันปะกัน แล้วมันคุยกันแบบถูกคอ แต่ถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหมในปีนี้ ตาลมองว่า ให้มองเป็นกัลยาณมิตรไปก่อนดีกว่า ต้องศึกษาเยอะๆ เพราะผู้ชายคนนี้ต่อให้เขาดีขนาดไหน แต่เขาก็มีปัญหาในเรื่องการเงิน ในเรื่องภาระหนี้สิน แล้วที่สำคัญตาลมองว่าเขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะ อาจจะมีความผิดหวังในเรื่องครอบครัว มีเกณฑ์ของการหย่าร้างกับคนรักมาแล้ว แต่ว่ามันยังเคลียร์ในเรื่องหนี้สิน ในเรื่องการเงินที่มันติดลบ มันยังเคลียร์ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าคุณจะคุยกับคนคนนี้ได้ไหม ก็คุยได้แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องการเงิน ต้องทำใจในเรื่องการเงินของเขานิดนึงนะ พยายามคุยเป็นเพื่อนไปก่อน อย่ารีบร้อน เดี๋ยวปีสองห้าหกเก้าอ่ะเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาช่วงเดือนไหนอ่ะ ตาลมองว่าหลังจากนี้ประมาณเดือนตุลา ช่วงประมาณตุลานะมีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะเข้ามาหาคุณนะเออความรู้สึกของตาลมันขึ้นมาเลยว่าเป็นเดือนตุลาคมที่มันจะมีใครสักคนหนึ่งอะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะโดยเฉพาะมาในเรื่องของการทำงานการเดินทางท่องเที่ยว แต่ว่าสถานะการเงินอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะคุณก็ต้องพิจารณาดีๆเนาะ นะคะตาลมองว่ามันต้องมีบุคคลที่สามอ่ะเข้ามาช่วยวิเคราะห์ด้วยแหละอาจจะเป็นเพื่อนฝูงของคุณ นะคะกัลยาณมิตรหรือเป็นคนสนิทของคุณน่ะเข้ามาช่วยดูว่าเฮ้ยคนคนนี้เขา หมดภาระกับครอบครัวของเขาจริงๆแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังมีชนักติดหลังกันอยู่ ยังไม่สามารถตัดขาดจากครอบครัวเดิมได้มันมีไพ่ของ The Devil ขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังนะคะใช้เพื่อนช่วยเหลือใช้บุคคลที่สามเนี่ยช่วยเหลือถ้าเห็นอะไรที่มันดูแบบว่า มันไม่ดีหรือว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้เลิกขาดกับแฟนของเขาหรือคนรักของเขาเนี่ยคุณก็อย่าเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะเพราะไพ่ The The Devil ขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงการทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมก็พยายามอย่าผิดศีลข้อสามนะคะ ต้องตาลก็ต้องแบบพูดตรงๆเนาะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการผิดศีลข้อสามเข้ามาเนาะก็ต้องระมัดระวังใจระมัดระวังตัวของตัวเองให้มากนะคะ อ่าสำหรับคนโสดก็จบไปแล้วนะ มีถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ มุ่งเป้าที่การทำงานดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ต่อไปคนที่มีคู่แล้วอาจจะเป็นแฟนกันเฉยๆหรือว่าอาจจะแต่งงานมีครอบครัวกันแล้วนะคะอ่า ภาพรวมความรักของคุณนะคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนมีคู่นะคะใบแรกของคุณขึ้นมาสองเหรียญ ตาลมองว่าคุณกับคู่คุณมีปัญหาในเรื่องการเงินนะเนี่ยหมุนเงินกันติ้วติ้วติ้วเลยอ่ะมีภาระมี ข้อผูกมัดในเรื่องของการเงินเข้ามามันมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องการเงินเข้ามาค่ะ เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะตาลมองว่าตอนนี้เหมือนคุณกับคนรักของคุณมันมีปัญหาบางอย่างที่มัน คาราคาซังกันอยู่มันไม่สามารถคุยกันได้แบบ โมเมนต์ที่มันสวีทหวานเหมือนแต่ก่อนน่ะมันอยู่ในสภาวะของความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมเนาะอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถไหนจะค่าเทอมลูกอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณกับคู่คุณดูเหมือนมันมีความห่างเหินกันน่ะมันอยู่ต่างฝ่ายต่างอยู่อยู่ในโมเมนต์ของตัวเองมันไม่ค่อยมีโมเมนต์ของความสวีทหวานอะไรเข้ามาเลยอ่ะมันเหมือนอยู่เป็นเพื่อนมากกว่าเพราะในหัวของคุณกับคู่คุณอ่ะมันกังวลแต่ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยในเรื่องงานเรื่องเงินเนาะเนี่ยเหมือนต่างคนต่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไพ่ The Hermit มันเหมือนต่างคนต่างแบบเงียบอ่ะเงียบกริบ มุ่งเป้าทำงานคุยกันวันๆคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวอ่ะและตาลมองว่าชาวสิงห์กับคู่ของคุณเหมือนจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเลยนะ introvert ด้วยอ่ะไม่ค่อยมี moment sweet หรือว่า sweet กันไม่เป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรไหมอ่ะเออถามว่ามันจะมีใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ไหมตาลมองว่าไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าคุณไม่มีเวลาให้กันมากกว่าในหลายๆคนเนี่ยต่อให้อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยชาวสิงห์แต่มันก็เหมือนอยู่ห่างไกลกันมันไม่ค่อยมี moment ของความเป็นคู่รักเข้ามาเนาะเหมือนแบบตื่นมาตอนเช้าออกไปทำงานกลับมาคุยกันแป๊บๆๆอ้าวนอนละคุยกันเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี moment แบบไปกินข้าวดูหนังมุ้งมิ้งกันหนุงกันหนิงคุยหวานๆให้แก่กันไม่มีสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะมันเป็นความรักที่มันเป็นผู้ใหญ่อะเออต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ใหญ่ต่างฝ่ายต่างตั้งหน้าทำมาหากินอย่างเดียวนะคะเออชาวสิงห์เนาะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องพยายาม ปรับปรุงนิดนึงนะคะเติมความหวานให้แก่กันบ้างไม่อย่างนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะจืดชืดมากจนเกินไปตาลมองว่าคุณกับคู่คุณก็รักกันดีนะอืมมีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนาะอาจจะมีบ้างที่พาลูกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยซื้อของจิปาถะซื้อของให้ตัวเองบ้างเนาะอาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย อ่ะของขวัญชิ้นนี้ฉันให้เธอนะครบรอบแต่งงานครบรอบการเป็นแฟนกันอะไรก็มันจะอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามหรือบุคคลที่สามเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะคนมีคู่ก็แฮปปี้ดีเหมือนเดิมแต่ว่าขาด ความหวานให้แก่กันเท่านั้นเองค่ะเติมนิดนึงเนาะปรับเปลี่ยนนิสัยปรับปรุงนิสัยนิดนึงนะคะอย่ามัวแต่คิดในเรื่องของการทำงานอย่างเดียวนะเดี๋ยวความรักมันจะจืดชืดเกินไปนะคะ วันนี้นะคะภาพรวมดวงชะตาในครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์ และลัคนาราศีสิงห์ก็จบลงไปแล้วนะคะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะอย่าเบื่อกันนะเพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตาลพยายามที่จะดูไพ่ให้แบบละเอียดสุดๆในทุกมิติในทุกด้านเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และทุกลัคนาราศีด้วยเนาะ ก็วันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปก็รบกวนกดติดตามนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอนิดนึงนะคะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ